เรื่อง หมอดู ตอน ย้อนรอยกรรม ริน นางรินนางรินไปเก็บผักกันไหม เพื่อนๆหอบหิ้วกระบุงร้องเรียกอยู่หน้าบ้าน ไปสิ รินกวีกวาดหยิบกระบุงวิ่งตามเพื่อนณหนองน้ำเบื้องหน้าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักปลา ผักทอดยอดฉู่ยอดหน้าเก็บ ผักแว่นลอยปริ่มน้ำ ผักกูดฉู่ช่อม้วนคล้ายงวงช้างโยกไหวตามสายลม ลมเย็นพัดเอื่อยๆชวนนอน เพื่อนบางคนเก็บผักเสร็จก็ไปนอนรออยู่ใต้ร่มไม้ พลันลินเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหน้า มันคือเต่าตัวใหญ่ขนาดชามใส่ข้าว รินนึกอยากกินแกงเต่าขึ้นมาจึงจับเต่าตัวเคราะห์ร้ายตัวนั้นใส่ในตะกร้า ซึ่งเจ้าเต่าก็ดิ้นหนีดิ้นรนเหลือเกิน ถ้าขืนเพื่อนๆเห็นคงบังคับให้เธอปล่อยเต่าตัวนี้เป็นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้นเธอจึงเดินเลาะเข้าป่าพร้อมเอาเต่าไปซ่อนโดยเสียบไว้กับต้นง่ามของต้นไม้ เมื่อเห็นว่าแน่นดีแล้วเธอจึงกลับมาเก็บผักตามเดิม เมื่อกี้เอ็งไปไหนมาวะฮะ เพื่อนถามอ๋อข้าไปถ่ายหนักมาน่ะ รินตอบแบบหน้าตาเฉย ผ่านไปหลายเดือนรินก็ลืมเลือนเรื่องที่ซ่อนเต่าจนหมดสิ้น จนอยู่มาวันหนึ่งรินเธอได้ไปเก็บผักกับเพื่อนๆที่หนองน้ำนั้นอีกครั้ง ขณะที่เก็บเก็บผักอยู่เพลินๆนั้น รินเกิดนึกถึงเรื่องอะไรได้ เธอจึงรีบวิ่งไปจุดที่เธอซ่อนเต่าไว้ในอดีตที่ผ่านมาเกือบปี ภาพตรงหน้าเจ้าเต่ายังไม่ตาย มันคงดิ้นกระเดวกระเดวเอาตัวรอดรินเห็นแบบนั้นรู้สึกผิด ทั้งๆ ทที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีความหมาย รินเอ่ยคำนี้ออกไป โถ เจ้าเต่าฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทรมานเจ้าเลย เจ้าคงหิวคงร้อนคงหวาดกลัวสิ แล้วรินก็ค่อยๆอุ้มเจ้าเต่ามาปล่อยที่หนองน้ำตามเดิม ก่อนที่เจ้าเต่าจะเดินหายไปในหนองน้ำ ภาพตัดมาในรินวัยที่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีที่นอนติดเตียงตั้งแต่อายุสามสิบปี นอนหายใจโรยระรินกล่าวขอโทษเจ้าเต่า และขออโหสิกรรม หลังจากเห็นภาพที่มโนในอดีตชาติที่ได้กระทำลงไปเมื่อชาติที่แล้ว ก่อนที่จะจากไปอย่างสงบ ย้อนรอยกรรม นายมาก หรือมาร์กี้ วัวเคราะห์ร้ายพยายามดิ้นให้หลุดรอดจากพันธนาการน้ำตาไหลพรากเสมือนรู้อนาคตเบื้องหน้าว่ามันจะต้องเจอกับอะไร ก่อนที่สันจอบจะฟาดลงกลางหัวดังปึก เจ้าวัวตาพร่ามัวขาสั่นระริก ก่อนที่มีดจะปักเข้าลำคอตัดขั้วหัวใจแต่มันจะไม่ตายในทันที ร่างเจ้าวัวชะตาขาดค่อยๆทรุดตัวลง มองเห็นชายคนที่แทงมัน ค่อยๆดึงมีดออกอย่างใจเย็น ก่อนจะใช้ใบตองปั้นเป็นก้อนๆแล้วยัดใส่แผลกันเลือดไหลออกจนหมดตัว ชายร่างกำยำขมีขมันเราะหนังวัวออกก่อนที่จะชำแหละแยกชิ้นส่วนอย่างชำนิชำนาญ ก่อนจะโยนชิ้นเนื้อใส่สังกะสีที่ก่อไฟอยู่ด้านล่างเสียงดังชาก่อนที่คนอื่นๆจะเอาไม้มาพลิกให้เนื้อสุกโดยทั่ว เฮ้ยไอ้มากขอเนื้ออีกชิ้นสิวะ แย่งพวกเด็กๆกินไม่ทันว่ะนายมากมองดูพวกเด็กๆกินเนื้อย่างจิ้มน้ำจิ้มถ้วยใหญ่อย่างอร็ดอร่อยแล้วก็ยิ้ม มันต้องอันนี้ถึงจะเด็ด นายมากถือเนื้อชิ้นใหญ่ที่เต้นดุกดิกดุกดิกอยู่ในมือจิ้มน้ำจิ้มก่อนยัดใส่ปาก บักสองสาวต้องมาแล้ว กระดกดังกรึบแล้วเบ้ปาก ก่อนที่จะเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ตะโกนด่าเสียงดัง โอ้ย มึงหนีไปไกลๆส้นตีนกูเลยนะอีพวกกระเทยเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงให้ตายคาตีนเลยอีพวกผิดเพศอีเจ้ากระเปดนายมากด่าเด็กชายที่ท่าทางกระตุ้งกระติ้งจนต้องวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานด้วยความกลัว นายมากหันมาเฉือนตับสดๆมาหั่นแบ่งเด็กๆและเพื่อนจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดกินกันสดๆถ้าหิวน้ำก็หันมากอบเลือดสดๆที่อยู่ในชายโครงขึ้นมาดื่มกินเหมือนผีปอบเลยป่านนั้น นายมากถึงแม้หน้าตาจะน่ากลัวแต่เขาก็เป็นคนดีรักเด็ก ผิดแค่เขาเกลียดกระเทยเข้าไส้ จนเคยกระทืบกระเทยจนได้ขึ้นบ้านผู้ใหญ่เสียค่าปรับมาแล้ว นายมากนอกจากจะเป็นมือสังหารช่วยงานบุญอย่างวันนี้แล้ว เขายังมีอาชีพออกหาซื้อวัวควายมาชำแหละขายชาวบ้านอีกหนึ่งอาชีพ ร่ำลือกันว่าเขาได้ชำแหละวัวควายมาเป็นร้อยๆตัวแล้ว และนี่ก็คือวิบากกรรมที่ตามสนองในมากในชาตินี้ ที่ต้องมาถูกหั่นศพเหมือนวัวควายเหล่านั้น และที่สำคัญเขาก็ต้องมาเป็นกระเทยเหมือนที่เขาเกลียดกระเทยนั่นเอง จบแล้วนะคะ สบายดี ชบาแก้วขอขอบคุณ คุณลุงหนูดา ตะมุตะมิ ผู้เรียบเรียงเรื่องเหล่านี้ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่ชบาแก้วเล่าไปนั้น ขอให้ฟังไปในด้านเวรกรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าคำไหนฟังดูแล้วไม่สุภาพก็ต้องกราบขออภัยด้วย บางคำอาจจะดูไม่เหมาะสมและรุนแรงเกินไป แต่เจตนาของชบาแก้วไม่ได้ต้องการจะเหยียดหรือว่าบูลลี่เพศใดเพศหนึ่งนะคะ ขอให้ฟังไปในทิศทางของความบันเทิง และขอให้มองไปด้านเวรกรรมแล้วกันค่ะ ชบาแก้วขอฝากช่องเล็กๆอีกสักหนึ่งช่องนะคะ ใช้ชื่อช่องว่า หลอนเข้าเส้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ชบาแก้วด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ